โอเคขั้นตอนที่หนึ่งให้เปิด Bluetooth ของโทรศัพท์ iOS ตอนนี้เจอ Sefam นะครับ เราเลือก Sefam เราเลือก Sefam ปุ๊บ ที่ S.BOX จะขึ้นคำว่า pair ตรงนี้สำคัญนะ ต้องกด confirm จุดสามจุด นี่ confirm แล้ว Bluetooth ก็จะเชื่อมต่อทีนี้ เราเข้าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย Sefam จะ connect แล้ว รอจน connect นะครับ แล้วไปเปิดแอปพลิเคชัน Sefam Access ระหว่างนี้ อพอดีมันมีค่าเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าให้เราไปกดที่ device นะก่อน แล้วก็เข้า Sefam โอเค กด pairing ตรงนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ แล้วแต่เครื่อง ถ้าบางเครื่องก็จะต่อเชื่อมมันเร็ว ถ้าช้าก็ต้องรอตรงนี้นะครับ มาแล้วครับ ก็ทีนี้ก็กด confirm ตรง Sefam อีกทีหนึ่งนะครับ เออเออโอเค จริงๆ ตรงเนี้ยพอขึ้นมาแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ย หลังจากขึ้นชื่อมาแล้วอยากให้รอนับหนึ่งถึงสิบก่อนจะกดนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรากดไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ค่าจะได้แล้วใช่ไหมเราไปดูวิธีการตรวจสอบว่าได้หรือเปล่า ให้ไปที่หน้าหน้าจอแอปพลิเคชัน หน้ารวม สังเกตว่าตรงตัวเครื่องเนี่ยจะมีสีเขียวขึ้น อันนี้แสดงว่ามีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเคครับ